มาดูมาฟังข่าวยิ่งลักษณ์กันสักนิด ในเวลาที่เราชุมนุม ยิ่งลักษณ์ ทวิตเตอร์ วอนทุกฝ่ายร่วมแก้ปัญหา เรียกร้องสามัคคี สมานฉันท์ เคารพนิติรัฐ รัฐบาลไม่ต้องการเห็นความรุนแรง กำชับตำรวจ ยึดหลักสากลคุมม็อบเพื่อป้องกันตกเป็นเหยื่อมือที่สามก่อรุนแรง ยิ่งลักษณ์บอกว่า หวังทุกคนหันหน้าพูดคุยใช้สภาเป็นหลักตรวจสอบรัฐแล้วมึงไปบ้างหรือเปล่าแล้วนะนะ
แล้วที่ผ่านมา อยู่ที่ไหนเหรอยิ่งลักษณ์
ต่อเลย